โอ้ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับบักมี่อีกแล้วนะคะ ทุกคนคะวันนี้บักมี่จะพาทุกคนมากินยำแซลมอนค่ะ นี่ อันนี้ก็น้ำยำที่เหลือจากวันนั้นบักมี่เก็บไว้นะคะ โอ้ แซลมอน นี่ค่ะราดไปเลย น้ำท่วม วันนี้ไม่มีผักแบบ โรยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยเละค่ะ อะไรเนี่ยโอ้ เละหน่อยอร่อยแน่ไม่เป็นไรนะคะ ดู เรียงมาดีๆมาค่ะ โอ้โห ดู นี่ค่ะ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย กินได้เหมือนเดิมค่ะ แซลมอนนี้บักมี่ซื้อมาหั่นเองนะคะทุกคนซื้อแบบซาซิมินั่นแหละ แบบที่เขาทำไว้แล้ว แต่เราเอามาหั่นเองนะคะ ดูค่ะ หั่นแบบชิ้นใหญ่ๆตามใจฉันเลยนะคะ ดู ไม่อยากกินเผ็ดมากนะคะทุกคน พอดีน้ำยำยังเหลืออยู่ก็เลยเอามาใช้นะคะ นี่ ผักสดมากค่ะ กินไม่พูดไม่จานะคะทุกคนค่ะ น้องก้อนขนก็เฝ้านะคะ โอ้โห ไปจวดๆ อร่อยแซ่บมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ผักหมดนะคะ เดี๋ยวที่เหลือบักมี่จะไปกินกับผักต่อนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูบักมี่กับก้อนขนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ